พาตะลุยจะพามาลองกินอึ่งดูนะครับเห็นเขาลงกันใน TikTok ใน YouTube มากมายการกินอึ่งเป็นยังไงผมเองก็ไม่เคยลองกินเลยครับแต่อยากจะลองกินวันนี้ลุงกังพาตะลุยเลยจะมาลองกินอึ่งสักครั้งครับโดยคุณสายยันครับจะเป็นผู้นำเสนอกินได้ยังครับ
ได้แล้วครับมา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 
อ้าวเขากินกันยังไงครับไอไออึ่งเนี่ย
โอ้มันกำลังหอนหอนอยู่บายกับบ่ได้หอนเลยพี่น้องเลย
อ่าตัวไหนกินได้แล้วครับ
อ่าสุกแล้วครับนี่นี่ไข่เต็มท้องเลยพุ่น
อ่ายังไม่เคยกินเหมือนกัน
นี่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 สุกแล้วครับ
อยากอยากลองดู
โอ้ยหอนหอนเลยโอ้ตาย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 
โอ้ก็จะกล้ากินไหมครับเนี่ยก็ไม่เคยกินเหมือนกัน <laughs> จะลองกิน
โอ้
<laughs> จะลองกินดูสักตัว
โอ้ยบึกไข่พี่น้องเลยโอ้โอ้โอ้
ไหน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 
โอ้ยโอ้ยลอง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 เลยครับ
อ่าเดี๋ยวจะลองดูนะครับ
โอ้เต็มท้องเลยครับนี่ตะไคร่
มีไข่นะครับอ่าไข่เยอะๆอยู่ไหนครับ
นี่
อันนี้มันยังไม่ทันสุกครับจะกินไม่ได้ครับเดี๋ยวกินตัวที่สุกก่อนครับเดี๋ยวลองลองก่อนครับไม่เคยกินมาก่อนเดี๋ยวลุงกังพาตะลุยจะกินให้ดูวันนี้เพราะว่าอ่า เอฟ ซี ขอมาอยากเห็นกินอึ่งเดี๋ยวจะลองกินให้ดูเอาแล้วนะครับเดี๋ยวลองกินดู
เอาเสียบเป็นตะไนที่นี่มันมันตุ้ยเลยเหรอ
อืม มันก็มันอร่อยดีนะคุณสายันคุณว่าไหมครับ
ครับครับ โคตรมันเลยเหรอไข่อึ้งนี่ครับ
อืมเนี่ยนี่มันได้มาจากไหนครับเนี่ย
โอ้เขาไปในดงในป่าบ่เหรอครับเขาไปจับ
อ๋อ นี่แหละครับผมก็ได้
อึ่งปลาอึ่งปลาครับนี่
อืมหายากไหมครับ
ฤดูกาลนี่หายังยากเลยครับหาหาหายากจริงๆสุดยอดสุดยอดมันตุ้ยเลยครับ
อืมไข่อร่อยนะ มัน มันมัน นี่ออกเค็มๆอะไรครับเนี่ย
เกลือครับย่างเกลือย่างเกลือครับ
อ๋อย่างเกลือทาเกลือมา
ทาเกลือย่าง
อืมอร่อยดีครับอร่อยดีครับอร่อยดีครับลุงกังพาตะลุยไม่เคยกินนะครับจะลองกินสักครั้งเนี่ยของเขาอร่อยจริงๆครับโอ้โหอร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อยจริงครับแต่หัวไม่ขอกินนะครับไม่ชอบกินหัว
มันแข็งครับ
มันแข็งครับ
มามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย
อ่าอ่า
โอ้ยบังปะนะ
เดี๋ยวขอลองเป็นตัวตัวดูมั่งเนาะก็ไม่ไม่เคยกินละกันเกิดมาก็ไม่เคยกินนะครับลุงกังพาตะลุย เอฟ ซี อยากให้ทำก็เลยต้องทำเดี๋ยวกินให้ดูกันลองกินทั้งตัวเลยนะครับโอ้โหน้ำจิ้มแซ่บครับอือหือ
สุดยอดสุดยอดของ
ไม่เคยกินนะครับไม่รู้ว่ามันอร่อยอย่างนี้นะครับ
ของแปลกของแปลก
แบบแต่อร่อยครับพวกคนอีสานอาจจะบอกว่าไม่แปลกนะครับ
ไม่แปลกครับไม่แปลก
อืมแต่ผมอยู่ภาคกลางไม่เคยกินนะครับ
การ
อืม
ปีละครั้ง
เอาละครับสรุปแล้วกินให้ เอฟ ซี ดูแล้วนะครับที่อยากให้เห็นลุงกังพาตะลุยกินอึ่งย่างวันนี้เรากินกันให้ดูแล้วนะครับก็ต้องขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย